มาดูในส่วนของอบจ.สงขลานะครับก็เฉลยนะครับนอกเหนือจากสวนสัตว์สงขลาแล้วอีกที่หนึ่งนี่เขาแบ่งเป็นฐานๆนะฮะเรียกว่าเบสนะครับคือแบ่งเป็นนักเรียนเป็นกลุ่มๆนั่นเองนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะครับติดตามรายละเอียดจากตรงนี้นะครับอบจ.สงขลาได้ส่งเสริมการเรียนรู้นอกสถานที่ภายใต้โครงการฝึกอบรมสัมมนาและศึกษาดูงานเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครับ เมื่อวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับณสวนสัตว์สงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาครับนายพิษณุหลีหีมสมาชิกสภาอบจ.สงขลาเขต 2 อำเภอรัตภูมิพร้อมนะครับนำคณะนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมสัมมนาและศึกษาดูงานเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 น้องๆหนูๆนะครับได้ของแถมเยอะแยะเลยนะครับน่าอิจฉาจังเลยนะครับโดยในช่วงเช้าครับ คณะครูนักเรียนและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องศึกษาดูงานณสวนสัตว์สงขลาก็ได้พร้อมกันรับฟังการบรรยายความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตสัตว์ป่าแล้วก็ได้เข้าฐานต่างๆดังนี้ครับฐานที่ 1 ดินแดนแห่งนกชมวิถีชีวิตของนกนานาชนิดนะครับฐานที่ 2 ชมการแสดงโชว์วิถีชีวิตสัตว์ป่าฐานที่ 3 ชมการแสดงความสามารถของสัตว์หรือที่เรียกกันว่าโชว์แมวน้ำกับเพนกวินนั่นเองนะครับสัตว์น้ำนะครับอันนี้งูสีสวยจังเลยนะครับนะไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับฐานที่ 4 ชมการแสดงการให้อาหารเสือนะครับโดยมีวิทยากรเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาบรรยายให้ความรู้แล้วก็พาชมสถานที่ต่างๆภายในสวนสัตว์สงขลากันอย่างเรียกได้ว่าเต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับ และในภาคบ่ายครับก็ได้มีการศึกษาดูงานณพิพิธภัณฑ์นะครับธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีนะครับพร้อมรับฟังการบรรยายให้ความรู้ตามฐานต่างๆนะครับดังนี้นะครับอันนี้ที่สวนสัตว์สงขลานะครับ ฐานที่1นะครับ โลกและมาตราธรณีกาลนะครับได้ชมการจัดแสดงเรื่องราวที่เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลการกำเนิดโลกกำเนิดประเทศไทยเป็นต้นนะครับซึ่งก็มีอยู่ในบทเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะฐานที่2ครับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตก็ได้ชมการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตชมความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่ได้มีการจัดเป็นหมวดหมู่ตามลำดับอนุกรมวิธานนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมถ้าไม่ทันคงต้องถามลูกๆแล้วล่ะอนุกรมวิธานคืออะไรนะครับและฐานที่3ครับระบบนิเวศนะครับชมการจัดแสดงระบบนิเวศที่ หลากหลายแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเนี่ยครับนี่นะครับเป็นที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีนะครับ นะโดยมีเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีบรรยายให้ความรู้ตามฐานต่างๆโดยบรรยากาศตลอดกิจกรรมเนี่ยเป็นไปอย่างตื่นเต้นสนุกสนานเร้าใจเลยทีเดียวนะครับ โดยในโครงการนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนและก็บุคลากรทางการศึกษาได้รับความรู้และศึกษาในแหล่งเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆอย่างหลากหลายแล้วก็นำประสบการณ์ตรงไปประยุกต์ใช้บูรณาการกับการเรียนวิชาต่างๆในห้องเรียนได้นะครับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยซึ่งก็กำหนดจัดจำนวน 4 รุ่นด้วยกันรุ่นละ 100 คนนะครับในระหว่างวันที่ 23-26 มกราคม 2567 โดยศึกษาแหล่งเรียนรู้ณสวนสัตว์สงขลาอำเภอเมืองสงขลาและพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยา 50 พรรษาสยามบรมราชกุมารีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโอ้โหนะครับเขาจัดตื่นตาตื่นใจสนุกสนานมากมายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองที่นี้นะครับนะซึ่งก็ได้รับความรู้นะครับอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา 50 พรรษานี่ได้มีนะครับบุคลากรมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับแหมอิจฉาเด็กๆนะฮะซึ่งท่านผู้ชมถ้าไปติดตามรับชมก็สามารถที่จะติดตามได้ในวันและก็เวลาราชการได้อีกด้วยนะท่านผู้ชมนะครับทั้งสองที่เลยนะฮะนะนี่ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยเผื่อว่าเอ๊ะวันนั้นไปแล้วไม่ทันนะครับหรือว่าเอ๊ะไม่ได้เข้าร่วมอะไรแบบนี้นะครับนะก็ความรู้ของเราไม่มีวันจบนะแล้วก็เด็กๆเนี่ยเมื่อได้ออกนอกสถานที่นี่นะครับก็จะตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยยิ่งนะครับได้ออกกับคุณครูได้ออกกับเพื่อนๆโอ้โหนะครับนะบรรยากาศเป็นโลกของเราเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นความทรงจำ ประทับใจไปโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้นะครับประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็เอาความประทับใจตรงนี้นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็รังสรรค์ให้เกิดสิ่งดีๆตลอดไปนะครับ